กอไก่
เอามันตั้งไม่ได้
ไก่
ไม่ไลฟ์สดเหรอ
ขอขอไข่
ฮะ
ไม่ไลฟ์สดเหรอ
ไข่
น้องไปไหนล่ะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เอาน้องล่ะ น้องสวัสดีค่ะ ยังไม่มีคนเข้ามาเลยค่ะ
ขอขวด ขวด
น้องไม่สนใจน้องสนใจปากกา
สวัสดีนะคะ
ลาก่อน
<laughs> โอ้ยเปลี่ยนเว้นให้ป้าแจ๋วไปอาบน้ำค่ะ <laughs> มานอนเบิดมือค่ะ
ลาก่อน
คนสวยของเฮามือนี่ทนค่ะ เอาล่ะเรียนหนังสือกับพี่เปานะคะ อ่ะนั่งลงเร็ว
น้องปนปากกาเลยหมดเลยครับ
สวัสดีนะคะอ้ายเพิ่นได้หนังสือมาฝากน้องค่ะป้าแจ๋วขอไปล้างขวดนมไปอาบน้ำไปนี่ค่ะ <laughs> น่ารักจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะนี่ๆๆลอย
นอเณร
ลอยเบิดแล้วอย่างนี้ค่ะแต่ว่าหังบ่ยอมนอนนะ
เณร ดอเด็ก เด็ก
หนูไปไหนลูก นาลีไปไหนคะ
กอไก่ ไก่
คนอะไรไม่ยอมนอนป้าแจ๋วแบบ <laughs> เป็นอีกมือหนึ่งที่ป้าแจ๋วหนายากอะค่ะมือนี้ <laughs> สวัสดีนะคะ วันนี้คนสวยมีป้าอูมาช่วยแม่นค่ะป้าอ้วนเพิ่นก็เมื่อนี่จากแล้วมันป้าแจ๋วล่ะโทรเอิ้นมาเขามาเอาซอยแนวซั่น
ทอมณโฑ นางมณโฑ
หนูหนูเดี๋ยวชน
ลาก่อน
มาทางนี้ลูกมา ไปอย่างเดียวค่ะ
ได้ปากกาแล้วไปเลย
เห็นป้าแจ๋วแบบมันหนายากยากค่ะมื้อนี้
แม่มันเขียนได้อยู่นะ
อ๋อได้อยู่เหรอคะหุ่นย่านเขาเอาค่ะบันนอนไหมนี่นอนไหม อ่ะสอนหนังสือน้องสิเมื่อกี้เล่นดีดีค่ะ จังมามาเสียหนึ่งป้าอูกับน้องอังปอลวิตะ คนสวยจังเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหน่อยลูก สวัสดีค่ะสวยๆ สวัสดีค่ะ อ่ะ กดหนังสือหน่อย เรียนหนังสือกอเอ้ยกอไก่กดให้น้องหน่อยลูก
กอไก่ ไก่
เอ้ยน้องยังบ่นอนเบิดมือหรือเปล่าเนี่ย เห็นป้าแจ๋วว่าจะเอามานอนเบิดอันเทื่อนึงเหรอค่ะ
น่าจะ
แต่ว่าบ่ทันนอนจักเทื่อ
ลาก่อน
อั่งเปาอยู่ปไหนแล้วคะ อยู่ปห้าค่ะ มึงน้องเด้อลูก มึงน้องเด้อ
อันเขียนไว้แล้วด้วย
อ๋อ
อันเขียนไป
ตึงตึงตึง <laughs> อ๋อ มันลบได้ด้วย
ครับ
แน
ได้
่อ่ะมานี่ลูกมานั่งลงนี่มาก็เอ้ยก็ไก่นี่มา มาจิ้มก็เอ้ยก็ไก่ขอไข่ในเล้า <laughs> มันมีหวีแววว่าสินอนเล
ชมณโฑ
ย
นางมณโฑ
เออ นี่ค่ะพ่อช้าง
ชอช้าง ช้าง
<laughs> คนสวยตื้อตื้อตื้อหนูไปไหนลูก
ได้ปากกาแล้วชอบนะ
อ่ะอังเปาสวัสดีครับหล่อๆหน่อยอ่ามาลูกมา มาป้าเจ๋วไปอาบน้ำอยู่ป้าเจ๋วไปอาบน้ำอยู่ค่ะ
ลาก่อน
จ้า
เช็คเสียงดูก่อน
จ้าจ้า สวัสดีจ้า ชอบน้องอั่งเปามากๆค่ะป้าอูขอบคุณนะคะ เป็นไหนเนาะป้าแจ๋วมือแรง <laughs> แต่มือแรงก็สิรับดีอยู่เนาะค่ะหน้าหลีเพราะว่าเพิ่นบ่นอนในเบิดมือแล้ว ไหนลูกไหนไหนไหนน้องอั่งเปาน่ารักมากเลยค่ะป้าอูขอบคุณนะคะ ป้าขอมา ป้าขอ นาลี่ <laughs> ชอบเวลาน้องไหว้ค่ะ
แม่น้องกะหยุดการ์ดแม่ดึงหัวยางลบมันออกอ่ะ
อ่า
แม่ใส่ไหม
no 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 อ่ะ no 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 อ่ะ no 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 <laughs> เมื่อไหร่หนูจะนอนคะ โอ้ย ไม่เอาค่ะ มันไม่ใช่ที่อม ป้าอูผอมลงหรือเปล่าคะ แมนค่ะ ป้าอูน้ำหนักลงหลายโลเติบอยู่ค่ะ กับตาช่วงไอ้เปิดช่องที่แรก <laughs>
น้องทำอะไร
เอ้ย มีแต่ผู้ยอมละค่ะ มื้อนี้ป้าอ้วนกับเมื่อนี้จากแล้ว โยเกิร์ต หนู มาเขียนหนังสือกับพี่เปานี่มามา อ่ะ <laughs> อย่างอ่อมบานอยู่ค่ะ
ปิดปากกาก่อน เดี๋ยวน้องไปเขียนเลย
คนสวยมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะป้าอุ๊สวัสดีนะคะ สงสัย ป้าอูทำไงถึงผอมคะป้าอูก็กินในโกโก้นาริตะน้ำค่ะ โกโก้นาริตะทุกวัน ลางมื้อป้าอูกินสองเทื่อค่ะเช้าแลง <laughs> คุยกับน้องเลยที่ทำดีๆลูก
น้องเกือบใช้เท้าลงแล้ว
เอฟ ซี อั่งเปากับนาลี่ขอบคุณนะคะ
เนี่ยน้องขีดเล่นเลย
เออไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร <laughs> อ้ายเพิ่นเอาหนังสือมาฝากน้องค่ะ พี่เคสแต่งตัวสวยมากวันนี้แม่นค่ะ อาก็เห็นอยู่ น่ารัก ป้าได้กินดีท็อกบ่จ้าบ่จ้าป้าอูกลืนบ่ลงไปดีท็อกกินไปแล้วมันเป็น <laughs> คอแข็งๆจั่งใดล่ะกินใต้โกโก้ค่ะ
ใส่สดบ่
เออไลฟ์สดใน YouTube
เอาคืออะไรได้เขียน
อ่า
คืออะไรได้เขียน
ปากกาลง
หนูจ๋าเดี๋ยวป่าอุ้มเขาอยู่หิวเขาความเด้อ
โอ้เฮ็ดข้าวให้หลานกินพร้อมบ่บ่ทันนอนแต่จักโมงเนี่ยแต่เช้า
มื้อเช้านี่ตื่นอันสี่โมงสี่โมงเช้า
<laughs> มาเจียวยางไว้ เอฟ ซี เบิ่งหน้าเลย
บอบอบอพอได้ทาแป้งเนาะ
บ่ยืนยืนท่าเบิ่งหันดู
อิหยัง
เบิ่งท่ามันค่ะเพิ่นเป็นตาเมื่อยแรงเด้อป้าแจ๋ว <laughs> อาบน้ำมันก็แล้ว
อ่ะปากกา
มื้อนี้เพิ่นเป็นหยังยากเด้ปกติพาออกไปทงเพิ่นก็อยู่เนาะมื้อนี้เพิ่นบ่อยู่แม่นบ่พาออกไปทง
ฮ้อนตอนไปน้ำฮ้อนล่ากลัว
อะฮะ
หน้าแดงขึ้นเออเนาะ
เอ อ
ให้บ้านเนี่ยฮ้อน
<laughs> นาริตะทำอะไรอยู่คะกำลังอันนี้หนังสือค่ะ เขียนหนังสือกับพี่เปาค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้าที่ตอบคำถาม เดี๋ยวหนูจะสั่งมากินบ้างค่ะ มันก็อันนี้อยู่ค่ะป้าอู้ก็กินใต้โกโก้นี่แหละค่ะ
อิหยัง โอ้ยถามว่าเจ้านี่ท่าดีท้องนี่ขี่ดี
แต่ป้าแจ๋วน่ะเพิ่นกินอยู่ดีท็อก
แม่
อ่ะ
ขี่ดีดีค่ะดีท้อง
ปากกาอีกอันนึงล่ะ ปากกาอีกอันนึงเหรอครับ
อยู่กับแม่นี่แหละ เออให้น้องเล่นเลย อั่งเปาหนูหนักเท่าไหร่ลูก
สี่สิบห้ากว่าครับ
เพิ่นเพิ่นคิดถึงแม่เพิ่นแน่ๆเลย <laughs> แม่นมั้งค่ะพูนคือคือถ้าเพิ่นเปิดหนังสืออ่านนั่น
เมียเพิ่นว่าวันที่สองจะพาไปเที่ยว
สี่สิบเท่าไหร่นะลูก
สี่สิบห้ากว่าครับ
สี่สิบห้าจะสี่สิบหกค่ะอั่งเปา
นาริตาวันที่สองคุณแม่ว่าจะพาไปเที่ยวค่ะ
อ๋อ ไปเที่ยวไหนคะ
ไปกินข้าวไหมไม่รู้
อ๋อป้าแจ๋วก็ไปบ่
บ่รู้คือกันเบิ่งก่อน
อ๋อ
ดูก่อน อาจจะไปด้วยกันไหมคะ
โอ้ย
ถ้าไปเด้อ
นาลีมั่งของอายแล้วอายอายซื้อมาให้น้องค่ะ
ลาก่อน
<laughs>
ลาก่อน
เอียงก็ลาก่อนเถอะลูก
บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดหยังค่ะฟังแต่คำว่าลาก่อน <laughs> นาริตะ
ลาก่อน
ลาก่อน
นาริตะคิดถึงพี่เคสไม่เจอกันวันนี้ แม่นอยู่ค่ะต้องใส่เพิ่นจะเหงาบ่จ๊ะเพิ่นอยู่กับป้า
สาวหัวเห็ดที่เคสเนี่ย
เพิ่นอยู่กับป้าสองคน สวัสด
ลาก่อน
ี
โอ
คุ้ณธงชัยบ่ค่ะสวัสดีนะคะ ตุตะมาจุ๊บหน่อยจ้า
ควรเป็นร้อยแล้วแม่
เออไม่เป็นไรลูกให้น้องเล่นเลย
บ่มีความไม่ได้หอดสิด่างขวดนม
รู
ให้ในตะขวดนมห้ลาย
<laughs> ตะลิโตนเนี่ยปะเจียว
ให้ตะขวดนมหลาย
หลานบ่นอนให้ บ่ได้ล้างฮอดขวดนมว่าซั่นค่ะเพิ่นว่า ป้าอูอายุกี่ปีครับเอ่อ จะสามสิบหกค่ะ กลางเดือนหน้าก็สามสิบหกค่ะ
กลางเดือนหน้า
อืมใส่น้องเด้
พฤศจิกายนสองเดือนหน้า
ง่วงหรือยังคะหนูง่วงหรือยัง
หนูกินข้าวก่อนค่ะค่อยนอน
โอ
ง่วงน้อนเลยนอนยังนอนไม่ถึงนอนตื่นขึ้นมา
ยัง ยังเว้าจ่อยๆอยู่ค่ะ
ตุ๊ตะของป้าคนช่วยกองป้าบ่ลูก
เอ้า <laughs>
นานนานนานไปไหนคะ
ไปแล้ว
ไปไหนคะ
เกิดสองหาสองแปดแม่นค่ะ
โอ้หิวนมหิวนมมามามาลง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 
นี่เด้
ใจอูโลกไปลงหนู
เอานอนใส่เนี่ย
นอนในอูโหลดอาสินอน
พรุ่งนี้คงจะไม่ได้
มาค่ะลูก
เจอนาริตะแล้วไปโรงเรียนแล้วอ๋อดูย้อนหลังก็ได้ค่ะ เอากินใส่ข้างในบ่
เออเดี๋ยวกินอูหนู
หรือเอาในเปเลย
กินข้างในก็ได้ไปลูกไป
เอาลงเปดีกว่ากวยรับโหลด <laughs> ปะเจียวน่าจะเมื่อยแล้วเอานอนให้
ไปไปหาปะอุ ไปหาปะอุค่ะลูกบ่มาหนีบ่มาหนีเบิ้ง
ไหนละคุณอังเปา โอ้วาดรูป
ไปหาพี่เปาค่ะลูกหาพี่เปาค่ะหาพี่เปาค่ะ
เห็นไหมพี่เปาวาดรูป
บ่นอนนาฬิตาจะมาสินอน
<laughs>
จะคิดว่าสินอน เอาเบิ่งจะปะอ้วนเสื่อนพักกระเพรามาหรือบ่เมื่อ
เออเด็กไซส์อันนี้บรรลุ ศิลป์ภาษาเหมือนพี่แอมไหม อ่ะขึ้นบันขี้นอนอยู่หันละลูกเบ
อ่ะ อ่ะ
ยเบิ่งเจ้า
เพิ่นมาแท้ๆได้นั่นแนวน่ะ
เอ้า <laughs> หูจักหอดมองสิขืนขี้ค่ะ
อ่ะเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียง เดือเดียงเดือเดียงดัง
ง่ายเลยล่ะลูก
เดือเดียงดังเดือเดียงเดือเดือเดียงเดือ
สวัสดีค่ะป้าอุสวัสดีนะคะ
เดือเดียงเดือเดียงเดือเดียงดัง อายุเทิงน้องอยู่ตารางเพิ่นมาเพลงนี้แล้วเนี่ย
โอ
เพิ่นเปลี่ยนใหม่แล้ว
้ เอาเห็นอายนอนเมียบเขียนหนังสือมาขึ้นขี้
เงินผู้ใดเนี่ย
หืม
เงินเราไปซื้อทางมาเถอะนะ
อหย่างก่อน
เงินเงินไผเนี่ย
เงินข่อยข่อยซื้อทานมาใส่อันนี้บางหันเนี่ย
โอ้ยแทนที่สิมาเอาเงินหน่อยเนาะ
สวัสดีค่ะป้าอูพี่อังเปาสวัสดีนะคะ เอาสิบ่ไงบ่เนี่ย อีหนู อายอย่าติงเด้อ
อย่างหนักโอ้
น่ารักมากๆค่ะ อายิ้มหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะเป็นคนหูจักมองเลน
อะ
ไปแล้ว วิ่งเลย
เด้อเดียงดัง เด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดัง เด้อเดียงดัง
โว้ย เอ็นผุนค่ะบางผุน โอ้ยอ่ะน้องมาแล้ว
แอะ
เอาดีๆ เดี๋ยวล้ม ตายแล้วบัดไอ้เปา
อ้ออ้อ
ไอ้ตัดอันตัดเปียกแล้วลูก
อ้อ
เอาขาลงมาดีๆสิลูก
อ้อ
ดู ดูทีไรยิ้มตามทุกที เอาขึ้นละลงขึ้นละลงอยู่ค่ะมัน โอ้แสดงว่ามากมูแห้งขาดมู น้องไม่ได้ไปขอนแก่นกับพ่อแม่เหรอคะ ไม่ได้ไปค่ะ
อ้อ เจ็บ
น้องๆน่ารักทั้งสองเลยค่ะ
อังเจ็บ น้องกดไปกดมาแค่นั้นเลย
น้องกดไปว่าน้องมวนได้เห็นว่าน้องคืนอีกแล้ว
หนู
มาหน่อย ป้าอูหน้าเด็กมากค่ะ นึกว่ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนาะสามสิบหกแล้วค่ะ
พ่อก็อ้วน
พร้อมกันกับป้าอ้วน
อ่ะ
เอานั่นนั่นนั่นเอาดีๆ ลูก เอาดีๆเอาเจ้าป้าแจ๋วคอมเมนต์ขึ้นมาคืน
ฮะ
น้อง
อ้อ
น้องแกล้งพี่แล้ว เป็นไหนคะบ่นี้
อ่ะ
ปีนขึ้นแล้วก็ปีนลง
อ่ะ อ่ะ
ไอ้ย มันจะล่มหนูนั่นจะล่ม มานอนนี่มา ขึ้นเปนอนดีกว่าป่ามา อะเดอเดียงเดอ ตึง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  โอ้ย คนอะไรไม่หลับไม่นอน
คนกวน
ขึ้นเปไหมคะ เออ
ลาก่อน
โอ้
อ้าว
เอออ่ะก่อนเลย
พี่ยังฟัง หนูป้าย่านหนูตก
เจ็บ
<laughs> เจ็บ
พี่เจ็บแล้วพี่เจ็บแล้ว
ป้าแจ๋วป้าแจ๋วสามสิบห้าค่ะหนูน้อยอยากหยอกพี่แม่นค่ะพี่ก็ไม่บ่นน้องก็ชอบกวนพี่ มาทางนี้ค่ะมาทางนี้ค่ะ นาริตะนา ไปแล้วบาดไปแล้ว เพียงเป่าหลังหักนะคะนาริตา <laughs> ตั้งหุ่นตั้งใจกวนได้ซื่อนะค่ะ ขับรถเหรอคะหรือขับเครื่องบิน
สามกล่องกับตรงเด้อ
หนูทำอะไรหันมาดูหน่อยค่ะหันหน้ามาดูหน่อย
ทำอะไรเนี่ย คนน้ำลาย
หนูทำอะไรลูกขับรถบึ้นๆเหรอ โอ้ย
เอาแป้งท่ากับเบิร์ดบาเริ่มซื้อแป้ง
อั่งเปาเป็นเด็กที่น่ารักมากค่ะ เอาแต่ว่าจะสร้างจะสร้างกับปะอูกัน แน่ของกันแล้วนั่น อยากเบิดลูก บ่ค่อยได้เล่นน้ำหนองโดนแล้วเนาะค่ะ อ่ะตายละอายมาเลย
หนู
อ่ะรักกันรักกันกอดกันทำไงกอดกันอ่ะนั่งดีๆอ่ะรักกันรักกัน
ไอ้ซับเปียกได้ลูก
รักกัน
ว่าทาแป้งกับการท่าคำละ
รักกัน อะไรลูก <laughs> น้ำลายเหรอ รักกันรักกันทำไงกอดกันเมืองเมืองหนองเมืองหนองเห็นยังจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ไม่เป็นไร
มันจะ มันเย็นจมูก
เย็นจมูกแอร์ประเจ้าเย็นแมันบ่ พี่อั่งเปาอยู่ปไหนแล้วคะปห้าค่ะพี่น้องหน้าเหมือนกันเลย โอ้ยมาเลี้ยงซอยปะเจ้าด้วยค่ะ เอฟ ซี
มาเด้อค่ะมาเด้อมาเรียนซอยกัน
เอาเอาจับน้องมาลูก เอา เธอคือดื้อแท้ปะแจว
ว้ายมึงซื้อได้จานอ่ะไม่ธรรมดาเด้
โอ
จับลูกจับค่ะจับไปดีค่ะลูก
้ เธอคือดื้อแท้ เอาออกมาจากเสาซะมาลูกมา สิคัดแค่เดียมเสา เอาเราบอยู่ซื่อๆบานนี้
เดี๋ยวสักพักก็จะลง
นาริตะขับรถเห็นเพียงเปาเป็นรถ
นาริตาตกได้ลูก
น่ะ เป็นยังปีนปีนขึ้นขึ้นลงลงลูกเดี๋ยวตกลงมา เออ
อุ่นจังหน่อยก็จังเลย
เอาขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
เออเออ อ่าไหนไหนไหนถ้ามีนักเรียนเหมือนพี่อั่งเปาครูสบายใจเลยค่ะน่ารักมากน่ารักไหมเหมือนอยู่โรงเรียนอะ
อยู่โรงเรียนดื้อไหม
อั่งเปาดื้อบอ
ปานกลางใช่ไหม <laughs> อั่งเปาว่าอยู่โรงเรียนปานกลางบ่ดื้อบ่ซนนะ
อย่าว่าเด้อค่ะช่วงไอ้ปอใดครู่ว่า บ่ดื้อแต่ว่าหั้งคุยนะค่ะอั่งเปา
เออ เว้าดูบ่
เว้าดู๋ชวนหมู่ชวนหมู่คุยแม่นบ่ <laughs> เพิ่นจะมักชวนหมู่คุยค่ะเวลาครูสอนนี่บ่ดื้อแต่ว่าหั้งมักคุยมักเว้านะค่ะ
อิหยังลูกเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเอาสวัสดีค่ะสวัสดี
เป็นไงป้าแจ๋ว อุ๊ย
เอฟซี
หน้าตาลาลอยแฮง
บ่ทาหอดแป้งค่ะขี้ขานบ่ได้อาบน้ำแล้วอาบตะเว้นสามปะอูมาเอาน้องซอย ก็เลยอาบแล้วก็อาบแล้วก็บ่ทาแป้งขานทา
มาลูกมามา
สะออนเสียงหัวปะเจียว <laughs> เอ้ย อ่ะเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังอายุเทิงน้องอยู่ตาราง
ทวนอีการแย่งเรา
เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่งเอาปลาลองถืออยู่บ่เลย <laughs>
เออไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าอู้ชาแนลนะคะ ป้าร้านบอยู่คงจะพากันเหงาเนาะป้าป้าแม่นจ้า ถ้ามื้อใดร้านนอนแล้วแม่หลายขึ้นแม่ป้าก็ไปเถียงเอา
บ่ให้จับอีก บ่แม่นว่าขึ้นแล้วอยู่ซื่อๆได้บัดขึ้นแล้วก็ลงนะป้าแจ๋ว
ขึ้นแล้วลง
นั่นล่ะนาริตาน่ะจังสี่เด้อบ่ได้หูเด้อ
เอ้ย
บ่ได้เรียบร้อยเด้อนาริตานั่น ถ้าท่านเอาผู้เดียวสิเมื่อยบ่
บ่บ่ บ่เคยอันอั่งเปากับออมแอมบ่ได้ดื้อจั่งซี้เดะบอกให้นั่งอยู่ซื่อๆก็อยู่ซื่อๆนะเด็กน้อยสองคนน่ะ
เออ เออ สวัสดี เอฟ ซี สามพันแปดร้อย ท่านค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เอา
มันบ่แม่นทางเล่นลูก
เบิ่งนี่แหละค่ะความมึนความดื้อบ่
อัน
ยความดื้อ
นั่งรถอันนั้นก็นั่งแนวนี้ค่ะ โอ้ย
โอ้ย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 
โอ้ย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  เอา
อืมหนูอยู่ซื่อให้ป้าจะจะเข้าอะไรบ่ลูก นั่งนั่งพับเพียบได้ไหมคะลูกคะนาริตาจัง นั่งพับเพียบให้ป้าได้ไหมคะโอ้ยจะเป็นสีนั่งให้ป้าค่ะ
โอ้ยสมพ่อเพิ่นอยากได้อั่นน้องโตเกียวอยู่ดอกค่ะ ไม่ใช่ผู้หญิงเลยนั่น <laughs> ทั้งความดื้อ
เออ สลาดพร้อมด้วยน่ะหูจักพร้อม
เออ
อันยังมาขึ้นน่ะเพิ่นสิไปหาอยู่รออันที่นอนเปิดขึ้นเปิดขึ้นไปหารีโมทเพิ่นฮู้ว่าป้าเสียงไว้หั่น
เออ
ไปเปิดขึ้นเปิดขึ้นไปหา
มาพาน้องออกมา มานี่มาลูกมา
ไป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 
เออหนูพาน้องไปเล่นน้องก็สิเล่นแล้วบัด
มาหิวหลวมามาหิวมา
ชอบแล้ว
มา
มาลูกมามา
สวัสดีป้าป้าน้องอั่งเปาน้องนาลี่สวัสดีค่ะอั่งเปาสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับใหม่อีกเป้า <laughs> โอ้ยอยากให้อายเขาไป ไปอยู่ที่เดิมให้น้องหาไป
กดไลค์กดแชร์เลยนะจ้าเด้อหันไปหาอีโนนะ
โอ้โดนแล้วเด้นี่
เดี๋ยวยี่สิบเอ็ดนาทีละ
เออ
มันกลับมาถึงไหนอยู่วะเนี่ย
อะไร
ยังละลูก
น้องจนขวดน้ำ
โอเตขวดน้ำ
เอาขึ้นได้หนูอ่างเอาขึ้นเอาขึ้นหน่อย
เอาขวดน้ำออกมา โอ้ย กะตะเมื่อยนะป้าแจ๋วอยู่เนาะค่ะ
ป้าเจ้าคือใส่ซื้อสวยแท้จ้าขอบคุณค่ะป้าเจ้าตอนนั้นจะทำ คิว แอนด์ เอ กับลุงเคนโอ้ยอยากอีหลีค่ะว่ามีเวลาดอกลุงเคนก็ยากป้าเจ้าก็ยาก
สวัสดีค่ะป้าป้าน้องอั่งเปา มันคือบ่ขึ้นคอมมงคอมเมนต์
ขึ้นอยู่
จาก มันก็ขึ้นอยู่
เลื่อน สวัสดีทีมป้าป้าน้องอ่างป้าโอ้มานี่ค่ะลูก โอ้ เจ้าน้อยอันเจ้าน้อยอันอ้ายกับมาเล่นน้ำน้องดื้อหลาย
มามาจักหน่อยป่าสิพาไปเลาะทอนแล้ว <laughs> น้องอั่งเปาเรียบร้อยมือไม้อ่อนน่ารักมากค่ะขอบคุณนะคะ บ่เห็นนะเจ้า
กะซางสิไปเอาเขามาให้หนูกินแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวไปเอาเบิ่งเขากันเขาสุกเอาเขา
นารีแต่งตัวน่ารักเหมือนพี่เคส แต่งตัวมือนี้ อ๋อ
สุดที่สามเนี่ยหมดเลย
วันชุดน้องเคสมือนี้สีชมพูลายๆก็น่ารักนะเธอแต่งหน้าด้วย
โอ้ โอ้ย ไปซื้อแล้วข่อย
บ่
ข้าไปซื้อมือนะ
อ่าอย่าแย่ง
หนูนี่ว่าแล้วหนูแค่นี้แจ้งตัวได้อีกสักครั้งเหรอ
เออ เป็นไงเป็นไงมาเลี้ยงน้อง
ปวดหัวเลยอังวะ ปวดหัวเลย
น้องว่าในนางจักเถื่อค่ะคุณ
ป้าอ้วนอันนั้นมีฟ้าอยู่บ่น่ะปากกามีฟ้าวะ
เอี่ย มีอยู่
ป้าไปเอานี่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 
อ่ะอั่งเปาคุยรอลูกอ่านรอเร็ว
ป้าไปเอาข้าวมาให้ค่ะลูกป้าไปเอาข้าวมาให้
ป้าไปเอาข้าวอยู่ลูกมามา ป้าป้าพาไปรอข้างนอกป้า
น้องเปาน่ารัก
ไปเอาข้าวมาให้
ขอบคุณครับ อืม แม่ โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งอยู่ไหนมันไม่เห็นคอมเมนต์
ตึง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 
แม่ได้เอามาไหม อีกเครื่อง
อืม ตึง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 หนูก็แตะดูก็เห็นน้องอั่งเปาน่ารักจริงๆนาลีเอ้ยนี่ขนาดยังไม่วิ่งนะ <laughs> ป้าวิ่งเลยตามแมนค่ะโมยูซื่อๆเลย จุ๋ม สวัสดีค่ะทำไงสวัสดีค่ะสวยๆนะ เออค่ะมาปากกามาป้าขอมา ขอหน่อยค่ะขอปากกาหน่อย อันนี้ไปนะ ขอหน่อยค่ะ มาคุณป้าขอมา ป้าป้าพาไปเลาะปะ เดี๋ยวไปเดินเล่นเนาะ
ฮะ เดี๋ยวอะไรอ่านไม่ทัน อืม
ป้าแจ๋วน้องนาริตะมีน้องป้าแจ๋ว อีกป้าแจ๋วจะเลี้ยงไหวไหม ช่วยกันเหมือนเดิมค่ะ มาเข้ามาตรงนี้ไม่เห็นหนูเลย นี่นั่นไง
เมื่อกี้อ่านยังเห็นมีคอมเมนต์หนึ่งอยู่นะ
โอ้ มั้งมั้งขอขอ <laughs> น้องเปาน่ารักมากตุ๊ตะ ดูก็เห็นหน้าตาน่า น่ารักจริงสามีก็ดีนะคะ ลักษณะดีทั้งคู่ น้องอั่งเปาก็น่ารักมากมาย อั่งเปาเป็นเด็กดีเรียนเก่งๆนะลูกครับ
ขอบคุณครับ
อืม <laughs> นั่งอยู่นั่นเนี่ยลูก
อ้าวน้องอมหมึก
ไม่ไม่ใช่ มานี่มา
หมึกที่ลบไป
มาปะปะ ป้าพาไปเลาะปะ ป้าพาไปเลาะไปเลาะไปเลาะเอาเดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนปะ
ไหนล่ะปิดตรงไหน
หรือจะออกไปด้วยกัน เออ
ออกไปด้วยกัน
ออกไปด้วยกันนะป้าเจ๋วมาพอดี
ถาม เอฟ ซี นั่นน่ะต้นน่ะเขาซื้อเจ้าบาทอ่ะ
ใส่
ซื้อเอาเรื่องมาซื้อกระถางมากบริรถกันเต็มนะ
อยู่ข้างหน้าบ่
ยังยังไม่เสียอยู่
เอาถือไปดิเหรอนี่
เอา อันใด
ต้นนั่นน่ะจะสิไปถามเพิ่นแหล้ว
บอถามจะซื้อมาขายได้หรอ
นาลี่คนมึน <laughs> มึนบ่ค่ะหรือว่าอันใด <laughs> หืมหืมไปเลยไปเลาะเลย บ่ใส่รองเท้าให้ได้ปะ
ต้องเผาอยู่อ่ะ
เอาถือหันไปให้เพิ่นเบิ่ง
เบิ่งยัง
เอาจะว่าจะสิถามอีหยังเพิ่น
โอ้
กลับกล่องไว้ติล่ะ
วูขึ้นหนาใหญ่แท้
เอา
นี่ค่ะต้นอันนี้อันข้อข้อเขาเจ้าซื้ออันซื้อขายจังไดค่ะเนี่ย ต้นอันนี้อย่างเฮือนโปรจักซื้อค่ะเนี่ย
วันสีเหรอ
บอนสีแม่นค่ะเนี่ย
ใช่ครับมันคือ
เขาเรียกอะไรอ่าง
วันสีนั่นแหละครับ
อื
เห็นในการงานอยู่ครับ
ม นี่ค่ะต้นอันนี้เขาซื้อจากบาทเนี่ย นี่นี่ต้นอันนี้
มาเจ้าซื้อมาบอกแพง
เนี่ย
นี
อันกลับแล้วนะ
่
เอาจะกลับก่อนแล้วเหรอ
ครับ
คอมเมนต์บ่ขึ้นแหม
มันขึ้นอยู่แต่ว่าต้องแตะมึง ไปกับพี่เปาไหม
เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อ ใส่คู่สีชมพูน่ะมันตะอันนี้ในรถในรถ
อ๋อใช่ละใช่ละ
คู่คู่นี้มันหลวมแหม
ใช่แล้ว
คู่นี้ใส่แล้วมันเหี่ยเด้เนี่ย
ใช่แล้วจ้า ไป ขึ้นรถเลยไป หาเลาะห้อง เอา นี่นี่ เออเอาว่าบังวิเศษทัศน์หน่อยล่ะ พาน้องเที่ยวไป แฮมจะไปเที่ยวบ่ค่ะ
แม่มแม่มหิวน้ำบ่ลูก
แม่มันไม่เลี้ยวอ่ะ ทำไมมันไม่เลี้ยว
มันเลี้ยวอยู่ตรงนั้นหนูจับหมุนตรงที่หนูจับเอ
เออเดี๋ยวลูกมันเดี๋ยวแล้วตอนนั้นล่ะ
อ เจ้าอะไรคะ เอาไปพาน้องไปเที่ยวเลย ป้าอูมีลูกชายกับลูกสาวน่ารักเรียบร้อยมากๆจ้าขอบคุณนะคะ เอาพาน้องเข็นย่างเล่นหน้าบ้านนะลูก <laughs>
อันสร้างสร้างมาน่ะนะเอาขยะไว้ดีปานใด
หนูหนู
ก็เห็น
เบิ่งติล่ะค่ะเพิ่นนั่งเพิ่นก็บ่นั่งซื่อๆเด้ น้องอยากไปหารถเออ
เห็นเขาว่าอ่าน
เข้ามานั่งดีๆลูก
นั่งดีๆ
เอาขาเข้ามา
เท้าราน้ำ
เออ เจ๊ดำเดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล้มเอาอย่าเพิ่งเข็นออกไป เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องจับตะกร้านะสนใจขั้นนั้นบ่บาน
อยากขึ้นคันนี้มากกว่า
อ้าว
แล้วมันจะขึ้น
เดี๋ยวจังใดอันไล่นี่ปะอ้วไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวพาน้องออกไปเดินเลาะข้างนอกก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะอ่ะสวัสดีครับหน่อยลูก สวัสดีนะคะ
ใคร